สวัสดีครับ ออกจากงานประจำมาทำเกษตรนะครับ ก็คือเลี้ยงไก่ไข่ไก่บ้านนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหารายได้นะครับ เป็นรายได้หลักหรือว่ารายได้เสริมนะครับ ผมแนะนำนะครับ เลี้ยงไก่นะครับ เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ ผมบอกเลยว่าหาเงินได้ง่ายกว่าทุกอาชีพแหละกะ ผมเองนะครับ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดหลายอย่างมาก แต่ว่าไก่เนี่ยผมได้ขายตลอดนะครับ เลี้ยงไก่มันมีอยู่สองชนิดนะครับ ให้เฮาพิจารณาเลือกเลี้ยงนะครับ ก็คือไก่ไข่กับไก่บ้านนะครับ หรือว่าท่านใดจะเลี้ยง ทั้งสองนะครับกับบ่ว่ากันนะครับ เพราะว่า แต่ละข้อมันก็แต่ละไก่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ จังไก่บ้านนะครับ มันก็ แข็งแรงแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศนะครับ ราคาก็ดีราคาบ่ตกนะครับ อ่าถ้าเป็นไก่บ้านแท้นะครับ มันก็หากินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ ผมถ้าเขาบ่มีหัวอาหารเขาก็ให้เขาเป็นข้าวเปลือกข้าวปลายแล้วก็ให้เขาไปหาอาหารทั่วไปนะครับสองนะครับ ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่เนี่ย สำหรับท่านใดที่อยากได้เงินทุกมื้อนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับเลี้ยงไก่ไข่นี่ตอบโจทย์มากนะครับ แต่นะครับต้องฟังก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่เขาจะซื้อไก่ไข่ เขาเรียกว่าไก่รุ่นนะครับ ไก่สาวพร้อมไข่นะครับ อันนี้นะต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาจะมาเลี้ยงไก่ไข่แบบซื้อแบบนั้นนะครับ ตัวหนึ่งนะครับถือสองร้อยถึงสองร้อยสิบห้าบาทนะครับ ผมคิดให้สองร้อยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงไก่ไข่ให้ได้มือละแผงนะครับ ต้องเลี้ยงสามสิบ ถึงสามสิบห้าถึงสี่สิบตัวนะครับ คูณเข้าไปนะครับ เลขกลมๆนะครับสามคูณสองเท่าไหร่ครับหก หกพันนะครับผม เงิน หกพันนะครับบ่รวมค่าคอกบ่รวมค่าล้างอาหารบ่รวมอื่นๆนะครับ เฉลี่ยนี่บ่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเฮามาเลี้ยงไก่ขายมือละแผงนะครับ แผงหนึ่งร้อยแผงละร้อยนะครับ ผมเฉลี่ยเอาเป็นไข่รวมนะครับไข่ขะแผงละร้อยเดือนหนึ่งได้ สามสิบแผงกับสามพันนะครับ เขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสอง สองเดือนสามเดือนนะครับสามเดือนเขาถึงจะคืนทุนนะครับ อันนี้คือคูณทุนคืนทุนก่อนนะครับบ่พูดถึงกำไรนะครับ ดังนั้นผู้ใดที่ คิดจะเลี้ยงนะครับ ต้องพิจารณาให้ดี แต่ว่าถ้าผู้ใดเขามีต้นทุนนะครับ ต้นทุนเขาสูงแล้วก็เขามี อ่าบ่มีปัญหาทางด้านภาระหนี้สินนะครับ ถ้าเขาซื้อมาหลายๆ ลงทีเดียวทีละ ชุดละร้อยหรือว่าชุดละเท่าไหร่ก็บ่ว่ากันนะครับ อันนั้นมัน แล้วแต่ความสะดวกนะครับ อันนี้ผมเอาประสบการณ์จากของมาเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าเลี้ยงแบบไหนมันดีนะครับ เพราะว่าผมเองนี่เลี้ยงไว้กินนะครับเหลือผมค่อยเอาไปจำหน่ายนะครับ ผมบ่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่าจะต้องได้มือละจักแผงจักแผงครับ เพราะว่าผมเลี้ยงไก่ไข่ แบบขยายเองนะครับ ผมบ่ได้ซื้อไก่ไข่มานะครับ นี่นะครับ ผมให้เบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ผมนะครับก็มีทั้งโรดไอแลนด์กับไฮบริดนะครับ ผมก็มาผสมพันธุ์เองนะครับ แล้วก็เอาไปฟักเองนะครับพอเอาไปฟักเองนะครับ ลูกไก่ที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะผสมนะครับ เป็นทั้งไฮบริดกับโรดไอแลนด์นะครับกับปนกันไปเลยนะครับ เพราะว่าโรดไอแลนด์กับไฮบริดนี่มันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันในเรื่องการไข่นะครับ ปริมาณของไข่แล้วก็ขนาดของไข่แต่ว่าอ่าไฮบริดนะครับ มันก็จะไข่ใหญ่ไข่ดกนะครับ ส่วนโรดไอแลนด์นี่มันก็จะทนต่อสภาพนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นไก่พื้น ไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่ไก่ไข่พื้นเมืองก็คือมันมีความทน แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะไข่บ่ดกซ้ำอ่าไฮบริดนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นไก่แต่งสายพันธุ์นะครับ ไก่ไฮบริดนี่มันแต่งสายพันธุ์มานะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไข่เขาดกนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยผมก็เอามาผสมกันเลยนะครับ ออกมาเป็นจังใดนี่ก็ ผมก็บ่ค่อยได้ไปตามขนาดนั้นนะครับฮู้ว่าถ้าไข่ให้ผมผมก็พอแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับข้อดีของการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ผสมกับไก่บ้านแล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับ ให้กินแบบหัวอาหารแน่กินผักกินหญ้าออกไปเดินเล่นแน่มันก็จะทนแข็งแรงนะครับ มันก็จะบ่แทบบ่ป่วยเลยนะครับ ของผมเนี่ยผมเฮ็ดแต่วัคซีนนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดอ่าวัคซีนอหิวาหรือว่าอ่าเฮ็ดวัคซีนพวก ฝีดาษนะครับฝีดาษไก่ผมก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ ผมก็เฮ็ดแค่พื้นฐานเลยนะครับก็เลี้ยงมาสองปีแล้วนะครับก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะว่าคอกผมนี่มันอยู่กลางป่านะครับ ผมบ่ได้ไปสัมผัสกับไก่ผู้ใดแล้วก็คนก็บ่ได้เข้ามาสวนผมมาฟาร์มผมดุนะครับ มันก็บ่มีเชื้อโรคติดมานะครับ อีกอย่าง ผมเองก็บ่ค่อยได้ ซื้อไก่ซื้อหยังมากินนะครับ แล้วก็บ่ได้เอาหยังมาให้พวกเกี่ยวกับไก่นะครับ มันก็เลย ตั้งแต่เลี้ยงมาสองปีนะครับบ่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคของไก่นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยดูแลคอกดีพร้อมนะครับ คอกผมเนี่ยผมจะมีการเปลี่ยนแกบแล้วก็ทำการฉีดยาแล้วก็ อ่าเฮ็ดให้คอกเขาโล่งโปร่งจังซี่นะครับ มันก็เลยจะ บ่มีปัญหาเรื่องโรคนะครับ ผมก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ สรุปนะครับ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่ต้องการเงิน ทุกวันนะครับ ผมผมแนะนำเลยนะครับเลี้ยงไก่ไข่